ลมพัดข้าวเลี้ยว หัวใจไอ้มันเหี่ยวหอ ทนได้บ่นอสิขายนานี้ลงบางกอก ย้อนเข้าในนาที่ผ่านมามันเว้าบ่ออก สิขายถิ่มสะดอกนี่ลงบางกอกไปเฮ็ดงานก่อสร้าง
โอ้ยสิขายไรละจักร้อยเนาะสิเมาซื้อให้หนาว
เออ เอาลอยมาแตะทั้งใดล่ะคิม
ก็มาทางคณะลัดทงมานี่แล้ว
นั่นเริ่มต้นก็เรียนซอยเอารถเนาะ
สิขายแท้เดียว
ห่วยคันมีคนมาซื้อขายรถแล้วไล่แถมไล่พูดแล้ว
โอ้ ซื้อไรหนึ่งแถมหนึ่งไรซื้อ10ไร่แถม10ไร่แล้ววะเดียว
พูดละเนาะโปรโมชั่นพิเศษอ่ะ
แล้วคันซื้อบททงสิแถมบททงวะล่ะ
ห่วยคันซื้อบททงสิเอาใส่ละมาแถมให้เพิ่นน่ะสร้างว่าแท้
ก็ขายทงนี้ไปแล้วก็เอาเงินที่ขายได้ไปซื้ออีกทงหนึ่งแถมให้เพิ่นสนวะยากยังล่ะ
เฮ้ยสิเฮ็ดจังสั้นเอายามาเบียเอาให้ตายขิมโลดซาสั่นสร้างคิดได้เนาะ
ก็ว่าโปรโมชั่นไว้น่ะเนาะ
มาหยังก็ว่า
อีแม่ให้มายืมไม้หาบก้าน้ำเจ้าด้วยเอาไม้หาบก้าบ่พอกัน
เอาได้หาบแล้วหรือคือหัวแต่ลงโลก้าวังใดอันนึง
ก้าลกง่ายล่าวพวดพวด3 บาทสนว่าได้2 มัดผุน
โอ้ย
เอ้าก็มาอวยดังแท้เป็นยังล่ะ
เว้าให้งืดพอดอก
งึดยังเอา
ลก3 บาทได้ก้า2 มัดพะนะเว้าปานหอบเฟียงแห้งเอาโลดเว้ย
อีหลีเอา
สิบ่ได้แต่เงากับใบก้าน่ะหรือเล่าดึงเล่าดึงปานนั่นน่ะห้าก้าสิขึ้นมานำบ่ล่ะ
หากดกหากยาวหากขาวจอนพอนบ่มีขาดหัวโกนบ่เสื้อก็ไปเบิ่งติล่ะ
เหลียเสียแท้เนาะบัน
เหลือเสื้อจนได้ยัดหมอนตื้มหุ่นแล้วเอา
ยัดหมอนจังได้บ่แม่นบักนุ่น
แม่ยายแดงแอวงัวที่ว่าจมปวดแอวดุๆบ่เคยลกก้ามา4-5
สร้างว่าเว้ย
ปีแล้วเห็นเพื่อนลกแล้วสิสะออนแนวใดบุใส่ลองแม่ยายลกน้ำแนวพะนะ
เป็นไดบานน่ะ
เอาเล่าขึ้นมาแรกก้นขี้ทางจุ๊บเลยล่ะเอา
วายโลกง่ายปานนั่นติคิม
จังว่าด้วย
แม่นเข่าพันใดเดี๋ยวเนี่ยเมื่อโลกง่ายแท้ก้าน่ะ
ว่าเป็นน้ำพันเข่าดอกเอาพอขี้มาสร้างปุ๋ยใส่แปลงก้าเขาตาแทงท้องเราดินกับพุ้นดีไรต้นกล้าแข็งแห้งหากเดินดีบักดำกับติดง่ายจังปีกายปีก้อนน่ะที่เจ้าท่วงว่าเขาพ่อคิมติดไว้งามแล้วน่ะเจ้าว่าสังเกตติ
โอ้ เออ เออ สังเกตอยู่ล่ะหากบ่ได้ถามว่าเป็นน้ำหยังแล้วเอ๊ะอันแล้วปุ๋ยท้องแท่งอันที่ว่าเนี่ยเอามา
แท่งท้องแท่งท้องห่วย
เออนั่นละนั่นละปุ๋ยแท่งท้องนี่น่ะสิเฮ็ดให้เขาเขียวงามจนหวงดกเม็ดตรงในขั้นตอนนี้เลยว่าติเนี่ยคิม
ก็บ่ละ
จังใดซั่น
แท่งท้องคือพื้นฐานการกำเนิดของต้นกล้าให้สุขภาพดีพื้นฐานการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์จากนั้นพอคิมใส่อย่างหนึ่ง
โอ้ เออ ใส่หยังน้อบาดขี้งัวผสมขี้หมูติคิม
วินวิน
วินหั่นแล้วแนวขี้หมูเหม็นกระดอไว้
บ่แม่นวินขี่หมูห่วย
เอา วินขี้งัวติสั่นเอา
โอ้ยวินวินที่ว่าวินวินนี่คือซื้อของอาหารสมพืชห่วย
เออ โอ้ก็เอาเว้าเรื่องขี้งัวขี้หมูขึ้นมาโตก็วินวินพันนะเว้ย
จังเว้ย วิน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 ที่พอคิมใส่น่ะหลังจากดำนาแล้วได้15
เออ
มื้อใส่วินวินเพื่อต้นเขาตั้งโตเร็วเร่งหากไม่เฮ็ดให้ต้นแข็งแรงแต่น้อยๆจากนั้นอาทิตย์2
โอ้ โอ้
อาทิตย์ใส่วินวินซ้ำอีกเพื่อการขยายเงาขยายกอปริมาณกอเขาได้เพิ่มขึ้นนะเอา
เออ เก็ตแล้ว จากนั้นเด้บัดน่ะ
จากนั้นก็นอนขาขึ้นหางเบิ้ง ซื่อๆพุ่นละพุ่นละบักเขาตั้งท้องพูนมันน่ะใส่วินวินอีกรอบเม็ดสีดกและสมบูรณ์มาแต่ในท้องพอเขายิ่งแขวหรือห่วงสอดออกมาแล้วเอิ้นว่าช่วงแตกเกสรใส่วินวินในปริมาณซ้ำเก่าเพื่อเฮ็ดให้เม็ดตรงสร้างแนวโน้มให้น้ำหนักเขาเมื่อแก่ตัวป้องกันท้องปลาซิวล้อนั่งยิ้มกับผลผลิตที่แน่นด้วยคุณภาพอย่างประหลาดใจว่าเขาสิได้ปริมาณเพิ่มน้ำหนักเพิ่มดีกว่าก่อนจากที่บ่ได้ใส่วินวินนี่แหละเอา
เออ อืม โอ้ ออกแล้ว เออ ตัวเก่า เม็ดตรง อืม โอ้ ภาพ อืม โอ้สมพอเขาน้าพอโตดีพอโลกว่าน้าเอาล่ะเนาะทั้งที่น้าเอาก็อยู่ติดกันแต่เขาหากงามต่างกัน
ที่สำคัญเด้อเอาช่วงที่เขากำลังงามหากเขาสู้ช่วงของโรคใบไหม้ระบาดใส่วินวินแล้วสำบายใจได้เลยเพราะสามารถหยุดโรคใบไหม้และหยุดโรคเชื้อราในนาเขาได้ดีใส่วินวินได้ผลตรงๆต่อต้นเขาใส่วินวินมีผลดีต่อสภาพดินที่ดีให้ปลดปล่อยธาตุอาหารต่างๆให้แก่พืชได้อย่างสมบูรณ์คือดินปล่อยธาตุอาหารดีต้นเขาได้แข็งแรงอยู่แล้วพอวินวินสิดูดเอาธาตุอาหารต่างๆที่ดินปลดปล่อยให้ได้อย่างดีพอหากเขาสีขาวยาวหาอาหารได้อย่างพอเพียงเพื่อออกหมากออกผลที่สมบูรณ์ให้มีคุณภาพสูงอย่างน่าพึงพอใจใส่ก็ง่ายใจบ่แพงปลอดภัยได้ผลเกินคาดแท้ละเอา
อืม เออ โอ้ อือฮึ เออ เออ อืม สมบูรณ์ วินวิน อือฮึ ยาว โอ้ เออ อือฮึ โอ้เย่สัมพังกาอ่าวพึ่งวานได้บ่กี่มือสิหาแท่งทองมาใส่แล้วสั่งวินวินนี่มาตุนไว้ก่อนนะบาดนี่คิม
คิดถึกแล้วเอาขายดีจนแทบสิบ่พอกันเจ้าอยากฮู้หยังอีกก็โทรหาผู้เชี่ยวชาญเพิ่นเบิ่งเด้อเอา
อืม เออ โทรจังไดแล้วบาดเนี่ยบ่มีเบอร์เพิ่นน่ะ622ว่าติ
085 แม่นเอา
จำได้บ่เนาะบาด
ไปหาซื้อเลยก็ได้ได้มาแล้วสงสัยหยังจังโทรหาเพิ่นเอา
บอกซื้อๆหาๆแล้วสิหาที่ซื้อทางใดน่ะบัดคิม
ตามร้านค้าเคมีเกษตรทุกอำเภอทั่วประเทศแล้วเอาถามหาปุ๋ยไซก้าแท่งทองและวินวินนี่รถเอา
อืม โอ้ เอ อย่านลืมซื้ออยู่เด้อบัด
อย่าลืมกับคิดทอดกินขี้หมูละเอา
ฮ่าวินตึบเลยว่าติ <laughs> พุ่นสันอยู่ต้นทมน่ะไปเอา
ใส่เอาไม่ลาวหับก้าเอามาแม่ ชิมไปก่อนเด้อสันอีแม่ควักมือใส่ไว้ๆละพุ่น
ไปคิม ค่อยๆย่างเด้อล่ะตกคันนาเด้อ
จ้าเอา
ลมพัดข้าวดอหัวใจอ้ายรอฟังข่าว คิดฮอดผู้สาว